สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาดามโอลนีนะคะ
เดี๋ยวแฟนหนูบอกมา
ก็จะพามารับจ้างเก็บลูกพรุนนะคะ ลูกพรุนของที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปถามว่าเขาจะให้เรา กิโลละเท่าไหร่หรือว่าราคาเท่าไหร่สำหรับการทำงานในวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูการวิธีการเก็บของเขากันนะคะว่า
โอ้ยตายแล้วต้องทำสวยก่อนนะตุ๊ก
เก็บยังไงแล้วก็ต้นพรุนเนี่ยเขาจะดกยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
คิ้วก็ไม่ได้
นี่ต้นพรุนอยู่ด้านนี้นะคะไปดูกันเลยค่ะ
คุณหัวถ่ายไหม
นี่ค่ะ ความดกของเขานะคะ นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ นี่คือลูกพรุนนะคะ
เพราะอะไรรู้ไหม
ก็เขาก็จะไปทำเค้กอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะดกมากเลยคุณคะดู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  เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวเราจะมาเด็ดกันนะคะ เราก็จะมาเด็ดที่นี่แบบเต็มต้นมาก เราต้องปีนนะคะ เนี่ยเราต้องปีนไอ้นี่ค่ะ ก็เขาก็จะมีเขาเรียกอะไรเนี่ยที่ปีนนะคะ อันนี้ค่ะ ปีนต้นไปแล้วก็ไปเก็บค่ะ ถ้าไม่งั้นไม่ได้ที่คนที่นี่เขาไม่เหมือนบ้านเราอ่ะปีนต้นไม้เลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยนะคะ ไหนดูซิหวานไหมพี่ไหนดูซิ
อ้าว อุ้ย
น่ากินมาก
อะไรนี่ดูนั่นเลย
อะไร
มืดยิ่งกว่าฟลามันอีก
อ๋อตกใจ <laughs> ตกใจเลย
โอ้ย
นี่เยอะมากเยอะมาก นี่โอ้ย ต้องเด็ดหักเลยเหรอพี่อุ้ยอุ้ยน่านแบบว่าดีมากเลยเดี๋ยวเราต้องรีบไปเก็บแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราต้องรีบแย่งกันเก็บเร็ว อุ้ยเสือเยอะมากอะตกตกตก โอเคเดี๋ยวเราไปช่วยเขาเก็บกันนะคะ
เขาเลยใครอะ
นี่ค่ะแล้วก็เก็บกันเนาะก็ลูกแบบนี้มันจะหวานไหมคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันด้วยนะเก็บไปชิมไปนะคะก็จะคุ้มค่าจ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ชั่วโมงเท่าไหร่คะ
มันไม่เปรี้ยวนะ ลูกพรุนหวานมากเลย ขอลูกพรุนแทนค่าจ้างแล้วกัน
ลูกพรุนลูกพลัมไม่ใช่เขาเรียกลูกพลัมไม่ใช่เหรอ
บ้านเราเรียกลูกพรุน
เอาจริงเหรอเอาพี่เข้าใจว่าเรียกพลัม
เนี่ยแหละที่มีประโยชน์อ่ะพี่ น้ำลูกพรุน
อัน ที่ถ่ายดีๆใช่ไหม
ฮะใช่แล้วที่ขายดี
เนี่ยเก็บอย่างนี้เป็นยังไงคะเก็บแบบไหนอ่ะ
ถ่ายอยู่เหรอ
ถ่ายอยู่ เก็บยังไงเดี๋ยวไปตัดได้ คือหักป่ะ
เด็ดอย่างนั้นแหละ ฮะ
อ๋อตอนนี้ไม่
ไม่ได้หัก
ใช่ไหมไม่ได้หัก
ได้ไลฟ์ใช่ไหม
ไม่ได้ไลฟ์ค่ะ
โอเค
โอ้ my god นี่ดู คือขอหักกิ่งได้ไหมอ่ะ เจ้าของยังไม่ตัดตกลงเลย นี่ค่ะเพื่อนๆมันบอกว่ามันลูกมันแบบว่าโอ้ยแบบว่าน่ากินมากอะค่ะเราชอบมากค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บไปเยอะๆเลยนะคะแล้วเราก็จะให้เขาทำขนมให้เรากินนะคะเพื่อนๆค่ะดูสิเดี๋ยวเราจะเก็บต่อให้สักตะกร้าหนึ่งเนาะ
ก็เยอะเลย
เก็บทุกอันเลยปะคะเนี่ย
แน่นอนไม่หมดเธออยากหลับนะ
แน่นอน ใช่ถ้าไม่หมดห้ามกลับ
โอ้ย ได้ชั่วโมงเท่าไหร่คะที่นี่ค่าจ้าง
ชั่วโมง60 นาที
10 ยูโรใช่ไหม10 บาทตอบ
ไหน เนี่ย10 ยูโร
ประมาณ10 ยูโรใช่ไหมโอ้ยนี่เดี๋ยววันนี้ทำสักชั่วโมงหนึ่งจะคุ้มไหมเนี่ย
ใครจ่ายใคร
จ่าย
จ่ายตัวเอง
จ่ายตัวเองเหรอ
น่า ไอ้ลูกนี้มันแห้งแล้วนี่เนาะมันจะเป็นต้นไหม
โยนนู้น
นู่นนะเขาเอาคือเจ้าของเขาเอาไอ้เนี้ยเขาเรียกอะไรบันไดมาให้เลยนะ
ไลท์ครับดีไลท์ครับ
อุ๊ย
กูด
ตายตายตาย
ดังเช
ดกมากอันนี้เขาต้องให้เราเก็บให้หมดวันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะโธ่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 มันเยอะจริงๆนี่เห็นไหมคะชีวิตต่างแดนของเรานะคะไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดนะคะมารับจ้างเก็บลูกพรุนนะคะ
อาโย ไปอุ้นดังเช
ดูค่ะ
ขอบคุณค่ะ Danke โจเซฟ
พี่ไปเก็บตรงนั้นเดี๋ยวน้องเก็บตรงนี้
Wie viel Korb für dich?
นี่นี่
โอ้ยมันแบบว่าดูสิ
ทำอะไร
นี่ทำไมไม่
ดูนะคะ
ใส่ไอ้นั่นก่อนแล้วค่อยเท
ใส่อะไรนะ
โอ้มันมีความสุขมากเลยอะค่ะมันมีความสุขที่สุดเลยวันนี้นะคะ
อ๋อ
ย่า
ดูค่ะเพื่อนๆค่ะ
เนม
นี่คือลูกพรุนนะคะเรา
พี่ให้พี่เขียนตรงไหน
ที่นี่เขาก็ถ้าเกิดว่าเป็นสวนใหญ่ๆเขาก็จะกล้าจ้างเก็บนะคะ
แขวนตรงนี้เหรอ
ใช่แข
แต่อันนี้ก็เป็นสวนเล็กๆเราก็มาช่วยกันเก็บนะคะก็เก็บไปกินไปค่ะสนุกสนานนะคะ
วนนี่เลย
ไม่ตายเลย
หล่นด้วยค่ะคุณพี่บอกว่าหล่นด้วยนะ ดูค่ะ
โอ้โหติ๊กมันบีโอชัดๆเลยเนี่ย
ใช่ใช่มันแบบว่าสุดยอดมากเลยอ่ะ
มันปลอดสารพิษเลยนะที่อื่น
พี่เขาบอกว่าเร็วๆเข้าเดี๋ยวฝนตกเนาะ เราก็เก็บใบเล่นไฟเลยอ่ะโอ้โหนี่แบบ โอ้โหมันดกมากอะค่ะ
นี่ต้นนี้ไม่รู้กี่ปีแล้วติ๊ก
โอ้นี่ที่จริงมีต้นนี้อีกนะ จำได้ไหมล่ะปีที่แล้วที่โค่นไปไง
อืม
หนูไม่ต้องปีนเลยเนี่ยดูดิ
<laughs> เธออย่ามาแข่งขันเรื่องความ <laughs> สูงจากพวกเรา
หักได้ไหมเนี่ย
หักไปแล้วพี่
หักอันนึง นี่เพื่อนๆค่ะเขาห้ามหักค่ะเจ้าของก็ไปแล้วเนาะเดี๋ยวอันนี้เรามาถ่ายรูปกันเนาะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนค่ะอ่ะเฮ้ย ลูกพรุนสวนนี้นะคะเป็นลูกพรุนไบโอนะคะก็คือไม่เคยฉีดยาไม่เคยให้อะไรเลยไม่ปุ๋ยมันธรรมชาติจริงๆนะคะเพื่อนๆค่ะดูสิคะนี่อันนี้ก็คือเราแอบขโมยมานะคะก็เห็นไหมคะเดี๋ยวเราจะไปเก็บให้หมดนะคะวันนี้เจ้าของสวนบอกว่าต้องเก็บให้หมดนะคะไม่หมดไม่ให้กลับบ้านค่ะนะคะเราไปเก็บต่อกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาช่วยกันเก็บค่ะ วันนี้ก็ทำงาน 5 ชั่วโมงพอค่ะ ก็ 50 บาทก็พอเนาะ ก็เราก็ได้ไปเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเราเยอะกันขนาดไหนนะคะ วันนี้เหงื่อแตกแล้วค่ะวันนี้นะคะ ด้วยความร้อนแล้วก็สนุกสนานนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม พอละ
เห็นไหมมันจะหมดหน้าร้อนนะเรายังไม่ได้มาปิกนิกกันเลย
นะเนี่ยคือไม่ต้องใส่น้ำปลาหวานแล้วมันหวานมากอ่ะ
ไม่ อันที่มันยังแก่ยังไม่แก่นะ
อ๋อ
ที่แข็งแข็งอยู่อ่ะ
คือเราไม่ต้องปีนอย่างคนอื่นเขานะคะ เพราะเราสูงมาก ตกอีกแล้ว
ขายต้นแอปเปิลยังอ่ะ
ยังเดี๋ยวค่อยไปเก็บแอปเปิลอีกทีจะได้มีหลาย ๆ อัน
พ่อมาแล้วที่
อ้าว
ยะ ฮะ วัเซ
ก็วันนี้นะคะก็เราก็ทำการเก็บนะคะ
เดโอต่อ
ลูกพรุนกันได้เยอะพอสมควรแล้วนะคะ ทางเจ้าของบ้านก็คือเขาก็จะเอาไปทำแยมแล้วก็เอาไปทำ
Ja.
เค้กนะคะเขาก็ทำกันรสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะเดี๋ยววันหลังเนี่ยตอนเขาทำเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแอบขอชิมบ้างนะคะ
Ja. Ja. Ja.
ก็เดี๋ยวเราก็
Ja.
คราวต่อไปเราก็จะไปเก็บแอปเปิลกันนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็บ๊ายบายนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดแชร์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย